ทางวี
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
อาร์ได้ด้วยไหมคะ
อืม
อันนี้คือฟื้นได้
ไม่ได้ฉีดมา
ค่ะฉีด
เขาเลยฉีดอะไรมา
น่าจะเป็นสารเหลวนะคะ
นานเท่าไหร่นะ
ประมาณ ห้าปีได้แล้วค่ะ
อ๋อ ซิลิโคนเลย ก็ได้อยู่แล้วก็จะทำ ก็ได้
ก็คือมี หนูหนูหนูมีหน้าหน้าหน้าที่แบบว่า
อยากได้
ค่ะ ประมาณ อย่างอย่างเงี้ยพอมันพอได้ไหมคะคุณหมอ
อืม ก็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 พอได้อยู่แล้วโอเคของเราก็ก็ได้อยู่ทีนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากเอาลงเอาลงตรงนี้ แต่ถึงก้อนตรงนี้ ก็ช่างมันนะไม่ถือนะ
ค่ะก็
ถูกยอดตัวนี้
เออมันมันมันสามารถที่จะเราเราขูดออก
ก็สามารถได้
ได้ใช่ไหมคะ
เออ ผมบอกว่าเนี่ยตรงนี้ข้างบนตรงนี้ตรงนี้ไงมัน
ค่ะ
มันดูแบบอะไรนะก็โอเค
ค่ะ
แล้วก็ดูตรงนี้ของเรามันไม่มี
ค่ะ
ตรงนี้เป็นก้อนอยู่
อ
มันดูแปืลกๆสักหน่อยก็ดี
ม
แค่นั้นก็คงก็ทำได้
ถ้าขูดแผลในปากได้ใช่ไหมคะ
ใช้ปากได้มันไม่ได้ข้างนอกไม่ได้เยอะ
แล้วเออแล้วถ้าเราแบบยุบยุบโหนกเนี้ยค่ะมันมันจะทำให้หน้าเราย้อยไหมคะถ้ากรณี
ไม่ย้อนไม่มี
ไม่ย้อยนะคะ
ก็ดึงกล้ามเนื้อเข้าไปเยอะแค่นี้
อืม จมูกนะคะคุณหมอ
ถ้ามีโอกาส
จมูกคว่ำ
จมคือคือ
เออ
คือเราเป็นคนที่เนื้อตรงเนี้ยค่ะน้อย
ใช่
เนื้อน้อย
ถ้าเราจะถ้ามีโอกาสก็ทำ
อยากทำ
ทำแบบโอเพนนะ
เออยาวสวย
อืม ค่ะ
ดูดูดูก็โอเค ใหญ่
สามารถทำได้ใช่ไหมคะอืม
ได้ไม่มีอะไรก็โอเคทำได้อยู่แล้วสบายสบายที่ว่ามาเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ความความบวมนี่จะถ้ายุบโหนกตัดกรามนี่จะนานไหมคะคุณ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ไม่ค่อยเยอะหรอก
คือถ้าเราจะลางานอย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณ
มางานเหรอทำงานเกี่ยวกับอะไรไม่
เกี่ยวกับพวกเอ่อเอ่อ เอ็ม ซี พิธีกรอะไรเงี้ยค่ะ
อืมหมายถึงว่าเราต้องทำงานอยู่ทุกวันเหรอ
ก็ เอ่อ
คิดว่าจะมีเวลา นานเท่าไหร่
พักฟื้น
คิดว่าตัวเอง
สักสักสัปดาห์หนึ่งได้ไหมคะ
ได้ได้มาได้อยู่แล้ว
อืม
ก็ใส่แมสมันได้อยู่แล้ว <laughs> บางบางมา
ค่ะ <laughs> เป็นคนคือเคยเสริมหน้าผากมาก่อนแล้วแล้วโหนกคิ้วอย่างเงี้ยสมควรที่จะกรอไหมคะคุณหมอ
ก็ ก็ก็น่าจะทำอยู่แล้วไงเนาะคือที่ก็ทำให้หน้าละมุนคือตรงนี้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 ใช่ไหมทีนี้เออทีนี้มันแล้วแต่เราไงถ้าถ้าเรามันน่าทำแต่ว่าไอ้ที่เสริมหน้ามาก็มันก็ไม่เกี่ยวหรอกถ้าจะทำมันก็ทำได้ไม่ได้มันก็ยังมีไว้คงที่
ค่ะ อืม ไม่เกี่ยวกันทำได้เลย
เจาะตรงกลางเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
เราเจาะมาตรงนี้
ค่ะ
ก็สี่ห้ามิลสี่มิล สี่จุดห้ามิลเนี่ยเออมันไม่เยอะ ได้ไม่มีหรอกก็ง่าย
กราม กรามกรามคุณหมอตัดตัดตัดชิดเส้นประสาทห่างประมาณกี่กี่กี่เซนคะคุณหมอ กี่มิล
ๆเราจะไปรู้ทำไมอ่ะมันก็ตัดให้เล็กอยู่แล้วเราจะเอาห่างกี่มิลนะมันก็ตัดเท่าที่ตัดได้
อืม หนูจะหนูฟิลฟิลให้คุณหมอดู
อ่า
เส้นนะ
ก็คืออย่างนี้เวลาเขาไล่เนี่ยเส้นอยู่ตรงนี้ไง เออ ก็คืออย่างนี้ไงนี่คือเส้นร่องนี้ใช่ไหมอ่านี่ร่องอยู่ตรงนี้ไปก็ตัดไล่แบบนี้
ค่ะ
อืม
อืม
ตัดเกินนี้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะตัดแค่มุมใช่ไหมอ่าอันนี้หมอไล่จะไล่มาให้ถึง
อืมอันนี้ก็คือตัดกรามแต่ถ้าเป็น วีไลน์มันจะต้อง
ตรงตรงตรงคางตรงนี้เพิ่มนิดนึงไงตรงปลายตรงเนี้ย
อ๋อ
อืม แต่มันก็ไม่ทำก็พอได้นะมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกอืมเอาแค่ตรงกรามก็ได้เพราะกรามหมอไล่มายาวถึงนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
คางไม่ต้องนะแต่เอาเอานี้ออกไปนิดนึง
ค่ะ
เออ ได้
ได้ค่ะ อืมตัดกรามแล้วก็
หน้าปากตรงนี้ กัด ได้อันนี้ก็นี่ แล้วก็ถ้าทำจมูกก็สวย <laughs> ไอ้โหนกคิ้วก็แล้วแต่ดิมันก็มันก็นะมันก็มันก็ทำได้แต่ว่าก็ดูว่าต้องเอาแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเยอะแหละที่พูดมา อืมมันยังไงก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ ไม่มีอะไรบ้างนะ
ค่ะ
ก็ทำคนเรื่องทำอย่างนี้อยู่ประจำ
ค่ะ ก็ดู ดูเอ่อเห็นเห็นดูจากไลฟ์พี่กี้นี่แหละค่ะก็มีคนมาปรึกษาคุณหมอประจำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากทำ
แล้วแต่เรา
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆสาวๆแบบอยากทำแบบนี้หน้าก็หวานประมาณนี้ ก็อยากได้แบบนั้นอยากได้อย่างนี้ยค่ะ
เราทำ ก็โอเคแล้วก็ทำพวกนี้แหละทำใหญ่พวกนี้ก็ทำเยอะให้เต็มที่
ค่ะ
ทำเยอะไม่ได้
เออแล้วแล้วแล้วถ้าเราเลาะเนี่ยเราเราจะทำครั้งเดียว ได้เลยหรือว่าต้องคอยย้ำมาทำอีกไหมคะคุณหมอถ้ากรณีอย่างนี้
ทำคืออะไรย้ำอะไร
เออหมายถึงว่าเลาะออกอะค่ะ
เลาะ เลาะคางอะค่ะ
ค่ะ
ทีเดียวสิมันก็ทำเดี๋ยวอาจจะนานบางคนก็อาจจะมาฉีดยานิดนึงหลัง
ทีเดียว
ฉีดสลายตรง
ฉีดกันสลาย
อ๋
ที่
อยู่ที่นี่หน่อยก็สักครั้งสองครั้งแต่ว่าอาจจะไม่ต้องก็ได้ไม่รู้ดู
อ ค่ะ
แต่ไม่ใช่มาลอกอยู่เรื่อยๆนะไม่มีลอกคนนี้
อืม
ไม่มาลอกแล้วเราอย่างนี้ก็ทำให้พอดีก็ก็ดี
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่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 มีอะไรก็โอเค
แต่กระดูกหน้าน้องใหญ่มาก
อืมใช่
ตรงโหนกใช่ไหมคะใช่
ทั้งโหนกทั้งกราม
ใช่ไหม
ใหญ่เลย
ตัดแล้วก็ละมุนขึ้น
ต้องทำจมูกต้องสวยว่าตรงปลายก็ก็จะน้อย ตรงปลาย นี่แล้วนี่ไม่ได้เนาะถ้าว่างพร้อมไหนก็ว่านะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคน น้องมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นนะคะ
ค่ะ น้องเพชร
ทำอาชีพอะไรนะ
อ๋อเป็น
เอ็มซีเหมือนกันเนาะ
เอ็มซีใช่ค่ะ เอ็มซีพิกกี้ค่ะ
อ่าฮะ แล้วเป็นไงแบบว่าทำไมถึง มาปรึกษาคุณหมอกีชาติ
เพราะว่าก็เห็นเห็นจากในในเพื่อนๆทำมาแล้วก็
ค่ะ
เห็นจากที่พี่กี้ไลฟ์ค่ะไลฟ์ไลฟ์แบบว่าเอ่อมีคนมาทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอตัดตัดออกค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่า เราก็เป็นคนมีโหนกใหญ่เหมือนกันเราก็เลยอยากที่จะเอาออกแบบ
อือหือ
เนี่ยค่ะอยู่ในหน้าแบบ
นี่
ใช่เป็นประมาณเนี้ยค่ะ
พอตัดแล้วหน้าก็จะเล็กลงนะคะ คือน้องมีปัญหาแบบว่า
ช่วงโหนก
โหนกแก้มใหญ่นิดนึงนะคะ พอตัดแล้วมันก็จะดูเล็กลงดูเรียวขึ้นนะคะ
อ่า
อ่าฮะแล้วก็จะมีกรามนะคะ
เนี่ยค่ะ
อ่าก็จะมีกรามนะคะ คุณหมอว่าไม่ต้องทำวีไลน์ก็ได้แต่เลาะคางออกนิดนึงนะคะ
ล็อกคางค่ะ
ถ้าเกิดแบบว่ารู้สึกมันสั้นไปค่อยเสริมแบบ เอาแบบว่าเพจดีกว่า
อ่าใช่
เพราะว่าถ้าเป็นไอ้พวกอะไรอะ
สาก
สารอะมันจะอันตรายเนาะ
ค่ะ
มันมีสิทธิ์อักเสบได้อะไรเงี้ยค่ะ
มีมีผลในอนาคต
ใช่ คุณพี่หมอเก่งมากๆเนนวิทย์ได้ตามใจสุดๆที่ดูแลดีจนไม่มีคำอธิบายดูแลดี ขอบคุณน้องโดค่ะไป วางแผนไว้เมื่อไหร่คะ
วางแผนไว้ถ้ามีเวลาอยากทำเดือนหน้าเลยใช่
อืม แต่แต่ต้องบอกว่ากรามอาจจะเป็นอะไรที่บวมที่สุดนะ
ค่ะ ฟังใช่ไหมคะ
ใช่ต้องมีเวลาพักนิดนึง
อืมสักประมาณกี่อันนี้ดีคะพี่
อะไรนะคะ
สักประมาณกี่กี่วันเลย
อืม หนูจะต้องทำงาน เกี่ยวกับอะไรในตอนนั้นอะ
อ่าโคนโคนใช่ค่ะ
ต้องใช้หน้าตาไหม พูดมันจะพูดไม่ค่อยชัดเนาะ
อืม
ประมาณสามสี่วันแรกอะ
ค่ะ
มันจะพูดไม่ชัดเพราะปากมันจะตึง
ค่ะ อาจจะต้องเป็นสัก
เอาเอาช่วงที่ไม่มีงานดีกว่า
อืม
ช่วงที่แบบว่าได้พักสักสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
สองอาทิตย์
อ่าฮะ โอเคค่ะยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ หนูไอ้นี่ส่งคนไข้อยู่ที่อุบลด้วยใช่ไหมคะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเนาะ
ใช่
เออทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำเกี่ยวกับคลินิกปรับรูปหน้าร้อยไหมโบท็อกฟิลเลอร์ค่ะ
ร้อยไหม โอเค
ที่ขอนแก่น
ใครอยู่ขอนแก่นก็สนใจก็ติดต่อน้องได้นะคะ ขอบคุณค่ะ